อุ้ยหน้าไผ สบายดีปะลุง สบายดี มาเบิ่งนี่นี่นี่
แต่ KFC น่ะบ่ได้เด้อ
สบายดีพี่น้อง
เจ้ากะเจ๊ง
สบายดี
บ่ได้ย่านนะโอ้
สบายดีป้าลุง เห็นไผแหน่
อย่าบายกล้องสิลูก
ตะหมุนไปคุย เอาบ่ได้ยัง ไป เอาจะไปถ่ายชุบ <laughs> โอ้ยจับถ่าย เอา
จับดีๆลูก
เอาจับดีๆ จับไป
กล้องนำ
จับ เบิ่งยังแหน่ ไปเบิ่งดู แม่ออนเห็นยัง แม่บังออนคืออึ่งแท้ลูก
สบายดีพี่น้อง
แม่บังออนคืออึ่งแท้
สบายดีป่าลุง
เห็นบ่
น้ำเห็นข่อยบ่
โยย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 
เห็นข่อยอยู่ เก่งนี่เนาะ
น้ำไปเอาสารมาปุ้ยสิล่ะ
ย่างปีกเป็ดป่าลุง
ไปส่งของให้บุญมีเพราะได้จังหวะลืมอาหารสด
พี่ห้องลาพี่
โอ้จะแม่นซาด
ลานี่ลูก
ย่างตีนไก่
นะ
แล้วก็ปีกเป็ด
พี่ห้องลานี่
แม่น้อยว่าพากันกินเด้อฉันแก้เมื่อย
จักโลเฮ้ย
โอ้ยเมื่อยอะลิ
ขอบคุณหลายๆจ้า
ขอบคุณนะคุณแม่อยู่ดีมีแรงเด้อ
ขอให้เฮงๆรวยๆเด้อ
ขอบคุณสำหรับนาฬิกาสวยๆนะฮะคุณแม่
พอลองแก้ต่อไว้นอนอยู่บ่
เอายังมาอ้างกูอีกเลย หืม มีดเด้อสีดมีดไปถึกร้านซะ
คือประชองเพื่อ
เอาแดดเห็ดเรือเรา
เห็นเอ้ย
แม่น้อยว่าเอามากินเด้อใส่พวกตีนไก่พวกปีกเป็ดนะจัดไปคุณแม่1,000 บาทคุณว่า
ขอบพระคุณหลายๆจ้า
แม่มึงออนบ่ได้มึงง่ายดอก
ฝังเลิกยังเฮ้ยน้องเตะนะ
แม่จะเกือบ
เอาพักมาจุ่มนะเอามาโซ
ฟังหน่อยพอว่ายังไงซุ
เอาเต้าใหญ่นี่แหละจุ่ม โอ้ยปวดแข้งดิปวดแข้งปวดขาไปกินอีหยังวะคือปวด ปกติสิปวดข้างขวามันมาปวดข้างซ้าย
เจ้าเป็นข้าว
ไปหากินเลิกไก่เป็ด
ไม่ใช่ประกาศมา
แล้วก็บ่ได้กินเลย
น้ำเฮาน้ำ
มาดาม
เห็นยังไงมอลำเรื่องมันจีอัน
มากินแล้วล่ะขึ้นแป้วต้นกล้วยนี่ก็บักดามมึงนะ
อยู่ไหน
เออนี่ได้ซาเล้งพวกมีซาเล้งนี่
เอาอะไรจะมาสเล็ก
ฮะ
เอาอะไรจะมาสเล็กแล้วไปเอาแล้ว
เฮ้ย
เออ
หมอลำเรื่อง
อืม
บุญยัง
นครไผ่เนี่ย
คุณแม่ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณแม่น้อยทางสวีเดนหลายๆเด้อครับเด้อสาวเอื้อก็ไปส่งเรียบร้อยนั่งกระตากฝนมา
ฝนตก
เดี๋ยวมื้อใดว่างๆผู้เด้อถ้าฝนบ่ตกจั่งสิได้เข้าในเมือง ตอนนี้ผู้ใดมาซื้ออาน้ำอัดลมก็ซื้อในตู้เด้อก่อน
งานนี้แหละมี
งบ 1,000 บาทขอบคุณมากๆครับผม
มาสิบอกกูเจ้าเดี๋ยวเป็นคนมิ่น
เออ
ดำ ซูบ่ได้ไปแทงไฮโลซะบ่สามคนซูน่ะ
วัน จะนอนแล้วสิเมื่อเดียว
ตายมึงกับบ่ม่วนแล้วบาดนี้ ขู่แทง คันว่าแม่ใหญ่ซ้อนก็เป็นบ้าผู้ชาย
บ่จังฮอดมาหาบ่ฮู้บ่หำ
บ่ฮอดบ่สนใจกับไฮโล
หูจักเราเล่นอยู่ได้เราได้ได้เราเล่นบางมือ
เล่นกันไปพ่อเลยเล่นเลย4-5 ทุ่มจากเมื่อเลย
ลมบ่าว
นัดกับผู้ชาย
เอี้ยเอามานี่เอี้ย ปลาขึ้นไปขุดเอาต้นกล้วยปะ จังลงมา เพื่อมากับพอดีแล้ว ป๊าดตัวอลังการงานสร้างมันคือมีเจาะอันคือมีซอยจุนำเบาบาทนี่บ่ อะไรยังไง หืม น้ำลายกูแตกได้ปะนะกูถ่ายท้อง กินยาเบิดจะเป็นแผง น้ำลายกูคือยังแตกอยู่แสดงว่าพยาธิอยู่นะ แสดงว่าพยาธิอยู่นะกูลำไส้กูยังเต็มอยู่เนาะ อ่ะเด้อมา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 นั่งเด้อ น้อย อาจจะแม่ต้า อ้าวสูเปิดมาไปเจอแม่ต้าอีกแล้วสูก็คือกินเสากินแรงไปกินกูกินกูขากินกูแหน่แต่ปะสูบ่
สบายดีพี่น้อง บุญปาก <laughs> คนมีบุญปากเนาะยาย
โดย
มาตอนไหนพ่อแต่ตอนกิน
นี่ไงเครื่องดื่มของเรา เอาน้ำแข็งมา
พ่อแต่ว่าเข่าเด้
ลงในถึงยามคนมีบุญ
เขาเห็ดยังวะ
พี่น้อย
โมเมนยังดอกกินพี่ก็แล้วอยู่เฮือนเอง
เออเขาเห็ดยังบอกเวลาสิกินนะคือเป็นอย่างสี่บ่กุ๊ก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 มากินนี่เร็วๆ กุ๊ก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 
มานั่ง
กุ๊ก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 มากินลูกละ มากินลูกกูสิสาลงให้สู้กินนี่
ลอยมาลูก
มาเลยไหมนี่
เออ
เร็วๆนี่
นี่มาได้อู้อยากเด้
ปาดโธ่
อ้าวแต่ของแสบของแสบของแสบโศกกินบ่ลูก
มาได้ไหม เออนั่งนั่นแหละ
ฮะ
สบายดีพี่น้อง
โศกสิกินบ่ โศก
เอ้าลุงแหล่ไปใช่นะ
อ้าวโศก
แล้วแต่มัน
เหล็กกระทังยังเนี่ย โอ้โหเอา
ขออาหารแสบอีกแล้ว
ไม่กล้าจะสิกินอยู่บ่
มาน้ำแข็งมาทงหนึ่งเร็วๆเครื่องดื่มเร็วๆดามมึงอย่าเลือน้อย
จัดให้เพิ่นเบิ่งนี่
ลูกอีพีดิฟมึงเอ๋ย
โอ้ยมันก็เข้าตู่ด้วย
บ่กินบ่
ว่างมันกล้าแขวเด้อ หอพักนะหอพักนะ หอตับหอตับ
มันใหญ่โพด
เอาจานมาใส่พักหน่อยเด้อ
<laughs> มีแต่โง่
คือได้พักอันนี้ใบขิงมานำ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อกินน้ำกัน
เชอน่านเห็นบ่
ไว้กินกับเขาเนาะ
ข้าแขวเนาะ
กูสิเอิ้นไก่มากินเลยแหละสู้อย่างหาหยังกัน หึสู้อย่างสน สู้อย่างสนหยังกัน สิกินกระบอกกิน
เอาเบียร์ก็เอาไปกินเบียร์กัน
ทางนี้กินเลยได้ทาง
ลืมเลยใช เดี๋ยวใช่
แค่นี้
คันบ่วุ่นวายน่ะไม่ใช่บ้านนี้
มันก็ต้องทำให้มีดอกไม่ตายเว้ย
เมื่อคืนมันมา 4 ทุ่ม มื้อนี้มันก็สิอยู่กินปลาอยู่หั่นแหละ
ทางเลยเจ้า
ทางมาเลย
พอละกะลิน ยาย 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 โอ้ย อลังการ
อีแม่เด้
อย่าไปส่วนนะแม่นะ
ช่วงนี้เรากินหยังก็บ่อันนั้นนี่แม่ใหญ่
แต่นางคุยกับผู้ชายแล้วนางอิ่มอยู่
เราอิ่มไหน
อิ่มปากอิ่มท้อง
กินหยังเราก็อิ่ม น้อยหนึ่งเราก็อิ่ม
พูดมาแล้วมาเด้อ เอามาแล้ว
คนกำลังมีความฮัก
เอามันยังบ่เด้อ เอามันยังบ่เด้อ เอา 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 พูด เอา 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 เอา
จักสีมีจัง
มาเด้อพี่น้องเด้อ ซอยจุ กินดิบเลยบ่
เฮ้ย ทุกเลยเฮ้ย
แม่ต้ามากินอยู่พี้น่ะจักคาบแล้วแม่ต้า มากินอยู่พี้จักคาบแล้ว
ท้องบ่แม่
มันโผล่มันโผล่เลยเนาะสู
เช้าบ่ได้มาเนาะ มาแต่เที่ยงเนาะ แม่ข่อยพี่น้องเอ้ย
ป๊าดโตพี่น้องเอ้ย เอา จักเด็กน้อยผู้ใหญ่จักผู้เฒ่าเด็กน้อย เอา สนั่นหวั่นไหว เอา แม่ยังบ่ได้
กินนำกัน
เอา
พอบ่อิ่มเนาะ
ดาม มึงเอาถ่านใส่ในเด้อ มึงดูไก่นะ ไก่เลียเคียงกูสิฮากได้สู แล้วก็ไปหั่นอิหยังใส่เคียง เออ
นี่ปลาอันใส่เลย ห้องหมอน่ะกินเบิด
น้ำเขาไปอยู่ข้างในให้พร้อมกินข้าวก่อน
ไป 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 ไปล้างเอาไปนี่ ไป
จ้า กินก็บ่ได้กินดอก อุ้มลูกมาให้ผัวเลย ด่ามันน่ะสู <laughs> ด่ามันละสู
นี่ไว้ไปเอาน้องกันนะ
ลินลงไปเอ้ย เอาหาแม่ต้า เอาลงลุ่มตารางในดูติบข่าวนะ โอ้ย จะเอาขึ้นมาให้มันหก ยังบ่เด
ให้แม่ต้าโลด
เมื่อคืนนี่แซ่บแซ่บเมื่อคืน เอาอีน้อย เอาไอ้โชค จัดไป เอา
เด็กน้อยก็ให้แล้วเนาะ
จัดไปลูก
โชคเจ้าสิบ่ตาข้าง
<laughs>
น้องมินนี่
เอาแม่ต้ามาบำรุงบ่
จังได๋ก็อ้วนนะ
เติมให้กูอีกเลย
ไปนะ
กูว่าบ่เฮิงเนาะแม่ต้าเอ้ย
แม่น
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อีเอ้ย เติมให้กูซินี่
เดี๋ยวมันขึ้นเอาค่ะ
ไปลวกใส่อันหัวซิงไคก็ใส่ใบมะกรูดแค่นั้นนี่เลย ลวกมาจ้ำแจ่วนี่
เออต้องมาขวอีก
มันคือลวกจิ้ม มาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อมาเด้อมาเด้อ ขอบคุณแม่น้อยเด้อครับเด้อที่เลี้ยง
ขอบคุณหลายๆเด้อคุณแม่
ลูกๆ
ดีมีแฮงเด้อ
ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อเนาะ
แต่สำหรับเนื้อไม่เกี่ยวกับแม่เด้อค่ะ
ของหนูเองค่ะคุณแม่
<laughs> แม่น้องเทนเด้อวะ
<laughs> คุณแม่เพิ่นเลี้ยงอันเครื่องดื่มกับอันตีนไก่ ปีกเป็ด
ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับเด้อเนาะ
ซูมายังก่อสามคนซูนี่
มากินข้าวแรงอยู่พี่บ่
<laughs> มากินข้าวแรงอยู่พี่น้องเลย
มาเละเนาะเอา มาเละ
อลังการมากเลย
น้องเจียวเขาเลยเห็นไหม
กินข้าว
น้อยมาแม่น้อย
กินข้าวหมูเพราะได้เพื่อข้าวโตเนาะ
พี่น้องปองปายเก็บภาพบรรยากาศเพียงสำนีแล้วหิวแหละ ซุ่มเจ้าเบิ่งของกินนะ
ถึกเลขอีกแล้วพี่น้องมื่อนี้ถึกเลขอีกแล้ว
มื้ออื่นบ่มีหยังอีกบ่เนาะ หมูหันอีกบ่เนาะ โอ้บ่เอาดอกหมูหันเพราะว่า
นั่งดีๆลูก
ดำเอาไหมยักจอกดำ
นั่งดีๆลูก
หาก็กินไป
มึงก็ยังบาก
ยังเอ่ย
นั่งดีๆ
เออไม่โต
อันยัง
มาเมื่อ
มาเมาบ่
ช่วงน้อยเป็นยังไงแหละหาตามาหาอีกได้
แม่นยังสู
ฮะ
สุดยอดสุดยอด
หือ